ของขวัญมาทำอะไรคะ มาทำอะไรนะ อย่าไปดึงลูกอย่าไปดึงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบาดมือ หนูมาหาเห็ดเหรอ หนูมาหาเห็ดเหรอ หนูมาหาเห็ดค่ะทุกคน <laughs> หนูมาหาเห็ดค่ะ น้ำเต็มแล้วน้ำเต็มคลอง ฝนตกคืนเดียว น้ำเต็มคลองหญ้าเต็มนา นี่ มาทำอะไรคะ
จุ่ม
ฮะ
ดัง
มาทำอะไรคะ
ตะบุญ
แอลมานะ
มางัดคุ้ม
แอลมานะสิมาเฮ็ดอย่างน้านั่น
ก็ดู
มาเฮ็ดอีหยังอยู่นา ของขวัญแมวมานาทำไม
เงียบมานะ
อยากมานา อยากมาทำไมคะ
อันนี้
เดี๋ยวมันบาดมือค่ะ อันนี้นาใครคะ
ตะปู
ฮะ
ตะปู
นาปู ปูชื่ออะไร
เธอมาแกะ
<laughs> ปูอะไร
ปูแพง
โอ้ปูแพง นาปูแพงเหรอ
ปูแพง
ปูแพงจะให้หนูกินข้าวด้วยไหมเนี่ย
กินข้าว
เฮ้ยอย่าเปิดพุงสิ ปิดไว้อาย อืม สวย ชุดก็สวย รองเท้าบูทก็สวย เห็นไหมนี่มาทุ่งนาต้องใส่รองเท้าบูทนะ ไหนหมวกอยู่ไหน
ไอ้บูนี่ อามา
ไม่ได้เอามาอยู่บนรถเหรอลูก
ว่ารถ
ร้อนไหมคะ
หอน
ร้อนมาก โอ้โห ร้อนจังเลย อุ้ย นาสีอะไรเนี่ย ทุ่งนาสีอะไร
สี
สีเขียว
เขียว
ชอบไหมคะ
ขอบ
ชอบ
ตะบูแผง
นาปูแพง โอ้ย ปูแพง ให้ของขวัญเถอะนาน่ะ ของขวัญจะมาทำนาแล้ว ของขวัญไม่ไปโรงเรียนเนี่ย ใช่ไหม
ห้า
ขอไหมขอปูแพงไหม เออปูแพงจะให้ไหมเนี่ย
ห้า
ให้เออ